สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Acacia Channel นะ ก็ <coughs> มากับเกมที่อยากเล่นมา ตั้งนานแล้วนะคะ เคน่านะ ก็ตัดสินใจซื้อใน Epic นะคะ เพื่อความเดือดดาลกันไปเลยนะคะ <laughs> คือ Epic อะมันเซลล์เว้ยตอนเนี้ย คือเคน่าขายแค่ใน Epic นะคะ แล้วก็ใน Play มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ E กด ว้าว ฮัลโหล สวยเหลือเกินนะคะ คนสวยของดิฉันคะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย สวยอ่ะ สวยมากเลย ฮ่าฮ่า บุพาเรืองแสงส่องมากๆเลยนะคะ อุ๊ย มันต้องสว่างหน่อยละ อี โว้ว โคตรสวย นี่ซื้อมาใน Epic ในราคา แบบกดแบบ Ultimate ด้วยนะ เหลือ 200 224 บาท ว้าว เฮ้ย โอเค อันนี้ตี โอเค ฟาดฉั่วฉะ กระโดด ว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ <coughs> อู้ อุ้ย ประตูเปิด ไป น่าจะเป็นในนี้แหละ คือ Epic เขามีส่วนลดด้วยไง อุ้ย ไพ่ดู ไพ่ดู ถึงไหมคะ เขาเป็นใครคะ
Why have you come?
เธอมาทำไม เจ้า มาทำไม
I sense suffering here, Spirit.
ฉั
Do you need help?
นรู้สึกถึงจิต ฉันรู้สึกถึงคุณอะ บอก
You know
ต้องการมีอะไรให้ช่วยไหม
nothing
ไม่มีอะ
of suffering.
ดูแล้ว
This is my home,
นี่คือบ้านของข้า
my village.
หมู่บ้านของข้า ก็คง
Turn back,
<coughs> กลับไปซะ
Spirit Guide.
ผู้นำวิญญาณ <laughs> Place โอเค กด attack โอเค โอเค มา ฮับ ให้ชะลาฮอนอ โอ้ย มาครับ มา อึ๊บ เฮ้ย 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 ยา โอเค สวยฮะ สวย จะได้ยินเสียงเมาส์ฉันแดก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 ไหมเนี่ย ฮึด โอ้โห อ๋อ กดคลิกขวาค้างได้เลยเว้ย เอ แล้วคุณพี่คนเมื่อกี้เขาไปไหนคะ โคตรสวย เพลงโคตรดี โคตรมีความสุข นี่เสียงอะไร เสียงอังกะลุงเหรอ ตรึง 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 อันนี้ใช่ไหมคะ อุ้ย ฮัลโหล อุ้ย อ๋อ โอเค สวย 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 เยี่ยมไปเลยครับ อันนี้อะไร ดิฉันต้องกดตรงนี้หรือเปล่าคะ อุ้ย แน่นอนล่ะ โอเค กิ้งก่องแก้วกังวงกังวานไปไกล เฮ้ย เห็นพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เล่นไง อยากเล่นมากเกมเนี่ย ตอนนั้นอะนะ แต่เราก็งอแงว่า เฮ้ย แม่งลงแต่ใน PlayStation แน่ๆเลย แล้วก็แบบ ก็เข้ามากดรับไอ้นี่เว้ย อะไรนะ เกมฟรี <laughs> ของ Epic กดมาเข้ารับ Tomb Raider ภาค 1 2 3 คราวนี้เจอเคน่า อ้าว มีขายที่ Epic ว่ะ แล้วแถมนางคือแบบ สวยว่ะ โคตรสวย <laughs> อุ๊ย อ๋อ นี่เราต้อง อือหือ ก็เห็นลดราคาเว้ย คือมันอะลดราคาอยู่แล้วใช่ปะ เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แล้วคราวนี้ดิฉันได้ส่วนลดจาก Epic อีก300ค่ะ กดสิคะรออะไร อย่าไปรอค่ะ เกมดีๆอย่างนี้ต้องอุดหนุนนะ เกมดีๆอย่างนี้ต้องอุดหนุน นี่กดตลอดทางเลยจ้ะ กด E ตลอดทางเลยอีฉัน สวัสดีค่ะ ฟูชิมิ อินาริ คือเจ๋งตรงที่แบบพอเราวูบผ่านปุ๊บนะ ดูดิ โคตรสวย อันนี้ไปไหนอ่ะ โอเค โอเค เที่ยวเยอะเกินไป อุ๊ย มีเด็ก มีเด็กค่ะ กด Q โอเค เด็กน้อย เฮ้ย การ์ตูนอย่างน่ารักอะ
I saw him here somewhere.
ฉันเห็น เธอนะ ฉันเห็นแกนะ ประมาณนั้นน่ะนะ ที่ไหนสักที่นั่นแหละ <laughs> ฮึม
Where did he go?
เขาไปไหนแล้วเนี่ย อุ๊ย <laughs> โคตรน่ารัก จะบ้าตาย ดูดิ <laughs> สุดติ่ง ไปแล้ว สองแสบวิ่งตามแล้ว เฮ้ย <laughs> ว้าว อ๋อ น้องแอบได้ด้วย อุ๊ย
Hi there.
ไงจ๊ะ <laughs> อุ้ย เขาตายแล้วแหละนะ เออ เราทำตื่นเต้นเหมือนเล่นครั้งแรกอะ จริงๆแล้วก็คือ เดี๋ยวนะ กด E with a lot with หรอ ใช่ป่ะคะ E แล้วไงอะ กดแล้วไงอะ E กดแล้วก็กด Q อ๋อ โอเค ซื่อเองนะคะ พบเพื่อน achievement เด้งด้วยนะ ไม่รู้ว่าในจอเห็นหรือเปล่านะคะ โอ้ กรึ๊ด <laughs> หัวเราะน่ารักอ่ะ คือเป็นเกมที่น่ารักมากเลยเว้ย
Hi.
ไงจ๊ะ อุ้ยทำตาปิบ
Oh, it's all right.
ๆ โอเคนะ
What happened here, little guy?
เกิดอะไรกับแกเนี่ย เจ้าตัวเล็ก
Hmm.
<laughs> เกาพุงเหมือนหมาของดิฉันเลยนะคะ อ๋อ เหมือนน้องเจ็บนะ เหมือนนางเอกอะ เหมือนมีอะไรสักอย่างอะ บาดเจ็บ โห น่ารัก อังกะลุงค่ะ เสียงอังกะลุงดังมาก ข้างหูดิฉันเลย Find the Rot นะ ขออนุญาตเรียก Rot ก็คือเป็นน้องเน่าตามพี่เอกแล้วกันนะ เนาะ น้องเน่า ว้าว เดี๋ยวนะ to jump ฮึบฮึบอ๋อ double jump โอเค double jump ตรงนี้มีอะไรไหมคะ ดิฉันอยากเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยน่ะ ฮึบ ฮึบ โอเค ปีนได้นะจ๊ะ นี่ สวยอะ ดูดิ เฮ้ย
There she is! Run!
นั่นไงเธอ เธอมาแล้ว หนีเถอะ อุ้ย เอาเราตกกด Q ป๊อก โอเค <coughs> เจอน้องเน่า ตัวที่สอง โอเค ต้องเก็บให้ได้5ตัว ต้องเก็บให้ได้5ตัว เราก็ต้องตามหาเด็กๆเมื่อกี้ด้วยใช่ไหม ถ้าฉันจำไม่ผิด โอเค ไป ตืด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 อยากซนไปหมดเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า อันนี้อะไรนะคะเนี่ย อันนี้ลงทางนี้ได้ อ๋อ ดิฉันเจอแล้ว ป๊อกป๊อก <laughs> โคตรน่ารัก โอ้ย เป็นเกมที่ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองเวอร์ มีที่ให้ดิฉันเที่ยว ซ่อนเร็วเบนนี่ อ้าว อุ้ย ทางนู้น ทางนู้นมีความมืดดำ เฮ้ย เจอน้องเต็มหมดเลย แล้วกด E นี่วะ ป๊อก เยี่ยม กรึ๊บ
Ada suka baru.
Press C to inspect with a rock dot อ๋อ เล่นกับน้องเวอร์ สนุช 1 กด 1เหรอ แซนนะ อุ้ย น่ารักอะ กดอะไรได้วะ อ่ะ ลุกเถอะ ไป ตืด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 หมดยังอะ ตรงเนี้ย สนุกสนาน ดิฉันเดินไม่เหนื่อยเลยค่ะ เพลิดเพลินอย่างมาก อันเมื่อกี้คือทางที่มา ไปต่อ ไปต่อ อุ้ย นั่นไง วิ่งเร็ว ไป วิ่งตามนางไป อ้าว <coughs> น้องไปไหนแล้ววะ อุ้ย มีกล้อง ไหน เปิด กด Q โอเค ป๊อก อุ้ย เอามาแอบอะไรอยู่ในกล่องเนี่ย ครบหรือยังเนี่ย 4แล้วทุกคน อีกตัวนึง อุ้ย มีหัวใจขึ้นด้วย เหมือนดีใจแบบเจอเพื่อนอะไรเงี้ย ซาลาลาลา ซาลามูลี โอ้ โฮลีโมลี ไปทางนู้นก่อนนะ อันนี้คือทางที่เรามาไหม ไม่รู้อ่ะ วิ่ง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  โอ้ อุ้ย วุบวุบ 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 อันนี้ไปไหนอะคะ อ๋อ โอเค เจอครบแล้ว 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 เยี่ยมมาก สายฟาร์มอย่างดิฉันถูกใจสิ่งนี้อย่างมากนะคะ อุ๊ย ฮัลโหลเด เบโบ อือหือ มีทีมรอตแล้วนะ The Rot can help น้องเน่าเนี่ยช่วยได้นะคะ กด R เพื่อทำให้สภาพแวดล้อม environment อะดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ก็เมื่อกี้น่าจะเป็นจุดที่ อุ้ย เออ เนี่ย ตรงที่บริเวณที่เน่าเปื่อยบริเวณนั้นนะคะ อุ้ย ปึ๊บ เฮ้ย เออ จะ เออ เออ โห อันนั้นคืออะไรอะ ทำไม กด R โอเค กด E โอ้โห ว้าว โคตรเจ๋ง ก็คือ ทำไมน้องชื่อน้องเน่าวะ <laughs> ในเมื่อพอแบบน้องไปทำลายพลังเน่าเปื่อยอะ ทำไมน้องชื่อน้องเน่าวะ ไม่น่าเลยเนาะ อะไรวิบวิบแวบแวบ มีไหมฮะ ไม่มี <laughs> คิดเองทั้งนั้นแหละ แกมันสวยมาก ฉันใช้คำว่าสวยไปเปลืองมากกับเกมเนี้ย เอาดีๆ ปุ๊บ โอเค ชอบท่าควงมากเลย โอ้โห ว้าว โอเคค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ จัมป์ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ในฐานะที่ฉันเล่น Tomb Raider มา ถึงแม้ว่าจะตกตายไปบ่อยก็ตาม เอาละ เสียงดนตรีเปลี่ยนไป รับรู้ได้ถึงอันตราย อุ๊ย อุ๊ย ว้าย ว้าย อ๋อ น้องเน่าจะกลัวนะคะ แล้วก็ไปซ่อนนะ สู้กับศัตรูนะ เพื่อที่จะใช้น้องล็อต ใช้น้องเน่าได้นะ อือฮึ โอเค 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 ต้องเก็บ ปึ๊บ โอ๊ะ อะไรเนี่ย โอเค can destroy ได้แล้วนะ อ๋อ ใช้สกิลน้องเน่าก็ได้ด้วย โอเค วู้ ปะวะ เออ กด โอเค อุ๊ย โดนตี เยี่ยมไปเลยฮะ ยังเหลืออีกดอกหนึ่งอะ กด R แล้วก็ เรียบร้อย แงง อังกะลุง อังกะลุงดังทั่วทุกทิศทุกทาง ปุ๊บ ปุ๊บ สวยโคตร สวยมาก อุ้ย แฝดสองคนเข้าไปนั่นแล้วอะทุกคน นี่อะไรอะ คือยังไงวะ ใช้ โอ้เดะ อ่าฮะ โอเค ตรงนู้น ตรงนู้นแล้วกัน แล้วก็ move object กด R โอเค มา เอ๊ะ หรือทางนี้กระโดดขึ้นได้ ไม่ได้ ทางนู้นล่ะ กด B ดิฉันยังไม่ชำนิชำนาญนะคะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เรียบร้อย ขึ้นมาได้แล้ว พอน้องๆช่วยไวเลยนะเนี่ย ดิฉันเห็นนะคะ ฉันดูพี่เอกมาก่อน ฉันรู้นะว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห ยัง ไงอะ
Will you pick that up?
Keep it up น่าจะปรับให้ขยับขึ้นหรือเปล่านะ อ๋อ ได้ 30 แสงเหรอ ฉันก็ไม่รู้จะเป็นหน่วยอะไรดีนะคะ ปึ๊บ หนึ่ง สอง วุ๊บ เฮ้ย อย่า เฮ้ยอย่า เฮ้ยจะ อือหือ น้องบอกให้ขึ้นไปทางนั้นวะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอเค แต่มันขึ้นได้ โอเค มันขึ้นได้ แต่ดิฉันจะไปดูข้างล่างก่อนนะคะ นะคะ นี่นะคะ นี่ไงคะ ก็ใช้น้องไง
Can you move that for me?
ขยับออก ให้ฉันหน่อยได้ไหม ได้รุย ได้รุย โอเค แล้วอันนี้ล่ะคะ Open เยี่ยมไปลุย เพื่อความอิ่มหนำสำราญ คือไง ขึ้นได้ โอเค หนูว่าคือจะขึ้นไม้ได้ ฮึบ เฮ้ย อย่า อุ้ย รู้เลยอะ รู้เลยว่าเป็นยัง <laughs> สู้ไม่ได้หรอก
Let me help you.
ให้ฉันช่วยคุณ นะ
I can heal these spirits and restore balance to the forest.
ฉันสามารถแบบว่าช่วยป่านี้ได้อะไรเงี้ย ข้าสามารถช่วย ป่านี้ได้
I know you are kind.
ข้ารู้เจ้าเป็นคนจิตใจดีนะ
You sense the power that flows through this land,
เจ้ามีพลังเยอะมาก
but you do not fully understand it.
แต่เจ้าก็ไม่ได้เข้าใจอะไรทั้งหมดนี้นักหรอก เหมือนประมาณบอกไกลๆว่าไม่ต้องมายุ่ง อย่ามาโซ อย่ามาโซ
Death and corruption are all that remain here.
ความตายและการล่มสลายก็เต็มไป
This land can be healed, but you cannot stay here, Spirit.
เดี๋ยวนะ พื้นดินเนี่ยมันต้องได้รับการ
You must move on.
ดูแลแหละได้รับฮิลคุณต้องปล่อยวางได้นะ
You are the one who does not belong.
ท่านต้องปล่อยวาง
I will never abandon my people.
จะดูแลคนของเขาจะดูแลคนของเขาเองอ่ะ เป็นท่านผู้นำที่ยึดติดนะ ก็เหมือนกับท่านผู้นำที่ยึดติด แถวๆนี้ละมั้ง อะไร sprout บักลากไม้เนี่ย what โอ้ยเดี๋ยว what ไม่ โอ้โห อ๋อโอเคเฮ้ยไม่ ไม่เก่งไม่เก่งขอร้อง เฮ้ย อย่าปา เอาดิแทงสวน โอ้ยแม่งหลบด้วยว่ะ อย่าเด้อ Come here โอ้ย ดิฉันไม่น่าเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ละเดี๋ยวละขอร้องเลย ติดการ spacebar ว่ะเฮ้ยต้อง เฮ้ยโหยกระโดดสวนไม่ได้ ก็ยืนให้ดิฉันตีนะแต่ดิฉันแบบว่า สุดสวิงลิงโก้ โคตรงง อือหือสิวแตก น้อง ฟันกระต่ายด้วยนะเว้ย หลายตัวด้วย
You can come out. It's safe now.
เจ้าสามารถออกมาได้แล้วนะ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วล่ะ
Look, Saya, she cleared away the poison. The little guys can eat it.
นี่ไซย่าดูสิ เธอเคลียร์พิษพวกนี้ออกหมดแล้วนะ
They love it.
<laughs>
เพราะเขาชอบอย่าง เงี้ยนะหมายถึงดอทอะนะ
My name's Kena.
ฉันชื่อเคน่า นะข้าชื่อเคน่า
What are you two doing out here, alone in the forest?
เจ้ามาอะไรอยู่ในป่าเนี่ย
Don't worry about us.
ไม่ ต้องเป็นห่วงเราหรอก
We've been here a long time and take care of ourselves.
เราดูแลตัวเองได้
I can see that. You both look very strong.
ฉันก็เห็นอยู่แหละว่าเธอดูแลตัวเองได้แล้วก็แข็งแรงมากๆ เลย
Do you know who that spirit was with the horned mask?
We don't know, but when he shows up, the girl's poison grows stronger.
เธอรู้จัก คนวิญญาณที่ใส่หน้ากากเมื่อกี้ไหม
Hey, what are you doing here in the forest?
แล้วเจ้ามาทำอะไรในป่า นี้ล่ะ
I'm searching for the sacred mountain shrine. Can you take me there?
ข้า มาหา อะไรนะศาลเจ้าบน ภูเขาอะ
If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something first.
ถ้าอยากให้ข้าพาไปต้องช่วยข้า ก่อนนะ
Our brother Taro was trapped deep in the forest.
พี่ชาย ข้า ทาโร่
We need you to help him.
ติดอยู่ในป่าเหรอ We need you to help him อ๋ออยากให้ไปช่วยเขา
Great idea, Saya. That'll be easy for her.
เยี่ยมมากไซย่า มันต้องง่ายมากสำหรับเธอ
Did you see what she did to that stick guy?
แน่ๆ เธอก็เห็นนี่ที่หมายถึงว่าเขาพูดว่าที่จัดการเมื่อกี้ก็เห็นนี่ ว่า
Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine.
เคน่าทำได้ ช่วยเราปลดปล่อยทาโร่แล้วเราจะพาเธอไปที่ศาลเจ้าภูเขา โอเค
Woohoo! Come on,
ไปช่วยทาโร่
our village is this way.
ไป โอเค น้องรอดเต็มไปหมดเลย ขอสำรวจตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ ไม่มีอะไรนอกจากลานหินโล่งๆ ไปต่อไม่รอแล้วนะ พุ่งไกลมากเลยนะ พูดถึงกด control อะ ว้าว ว้าว อังกะลุงนะ อังกะลุงปะทะหน้า สวยฮะ สวย เคน่า สะพานแห่งวิญญาณ น่าจะเป็นเหมือนแบบว่า ที่เหมือนแบบ ก็เขาน่าจะเปรียบเทียบว่าเคน่าเป็นตัวส่งสะพานอะนะ M to access your map เปิด M เพื่อดู map อ่าฮะ โอเค ดิฉันหารถบริเวณนี้เจอแล้วนะฮะ โอเค งั้นแถวเนี้ยคือหาน้องเน่าครบแหละ น่าจะไปต่อได้แล้ว ใช่ไหม ตรงนี้คืออะไร ไม่มีอะไรนอกจากที่ถ่ายรูปเหรอ งั้นถ่ายรูปไหม <laughs> ถ่ายรูปไงวะ เว้ย เดี๋ยวนะ Adventure นั่งไหม ไม่นั่ง ไม่เอาหรอก ทำสมาธิด้วย คุกเข่า สควอต <laughs> ชู2นิ้ว อันนี้แหละท่าอลุ่มเจาะ ฟิลเตอร์ <laughs> ดูทำหน้าเลย ซูมออกเว้ย ดูเขาทำหน้า <laughs> ยิ้มอลุ่มเจาะ <laughs> เอารูปคนนี้แหละ แชะ เอายิ้มหน่อย โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ก็ สนุกสนานพอแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวว่ากันนะ เล่นต่อแน่นอนเพราะชอบมากนะคะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย